อยากกู้ซื้อบ้านได้หลายๆหลังทำยังไงดี หลายคนนะคะอาจจะเคยเริ่มต้นที่จะกู้ซื้อบ้านไปแล้วแหละแล้วก็อยากที่จะมีบ้านหลายๆหลังใช่ไหมเพื่อที่ว่าเราจะได้มี passive income จากการปล่อยเช่าบ้านเนี่ยเยอะๆเลยเพราะว่าเราเคยทำแล้วเรารู้แล้วว่ามันทำได้หรือแม้แต่บางคนที่อาจจะเคยกู้ซื้อบ้านของตัวเองไปแล้วแล้วก็อยากที่จะ กู้ซื้อเพิ่มเพื่อที่จะทำบ้านเช่าบ้างนะคะ ในวันนี้ครูมีคำตอบมาให้นะคะว่า เราทำยังไงถึงจะสามารถกู้ซื้อบ้านได้หลายๆหลังนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยคุณจะต้องเข้าใจก่อนว่าธนาคารเนี่ยเขาก็เหมือนกับเป็นบริษัทบริษัทหนึ่งองค์กรหนึ่งซึ่งเขาก็หารายได้จากการปล่อยกู้เนี่ยแหละนะคะเป็นรายได้ทางหนึ่งของเขาแล้วการที่เขาจะปล่อยกู้ให้กับใครเนี่ยเขาก็ต้องมั่นใจว่าคนที่กู้เงินไปจะต้องมีเงินมาคืนไม่งั้นมันก็จะต้องกลายเป็นหนี้เสียแล้วเงินทั้งก้อนเนี่ยมันก็จะต้องสูญไปหรือว่าสุดท้ายเขาก็จะได้คืนมาแค่เป็นทรัพย์สินที่ เอาไปค้ำประกันเอาไว้เพราะฉะนั้นนะคะก่อนที่เขาจะให้คุณกู้ได้เนี่ยเขาก็ต้องดูก่อนว่าคุณมีเครดิตมากพอไหมที่คุณจะสามารถที่จะมาชำระคืนเขาได้หรือเขาก็จะต้องพิจารณาด้วยค่ะว่า ยอดภาระค่าใช้จ่ายที่คุณมีอยู่ตอนนี้มันเยอะไหมหรือคุณเคยได้กู้ไปแล้วเยอะไหมหรือแม้แต่ลักษณะนิสัยการใช้เงินของคุณจากซึ่งดูได้จากการใช้บัตรเครดิตเนี่ยคุณชำระตรงตามกำหนดเงื่อนไขไหมหรือว่าคุณชำระเงินเลยเวลาไปจนคุณต้องโดนค่าปรับแบบนั้นนะคะถ้าเกิดคุณโดนค่าปรับบัตรเครดิตแล้วเนี่ยก็แสดงว่าคุณเริ่มที่จะเครดิตไม่ค่อยดีไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะไม่ค่อยดีแต่ถ้าเกิดว่าคุณโดนปรับแล้วคุณไปชำระได้หมดนั่นเขาก็ยังโอเคอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องเข้าใจก่อนค่ะว่าการที่เขาให้เรากู้เนี่ย เขาก็ต้องดูด้วยว่าเครดิตเราดีหรือเปล่า วิธีการหนึ่งนะคะที่เรียกว่ากำปั้นทุบดินเลยก็ได้นะถ้าเราอยากที่จะกู้บ้านได้หลายๆหลังอยากที่จะกู้ ซื้อบ้านได้ซื้อคอนโดซื้อที่ดินซื้อที่ดินนี่ก็ยากแหละเออมันต้องมีรายละเอียดเพิ่มแต่อันนี้พูดถึงทรัพย์ที่เป็นบ้านกับคอนโดก่อนแล้วกันนะถ้าคุณอยากกู้ซื้อได้หลายๆหลังคำตอบแบบกำปั้นทุบดินเลยก็คือคุณจะต้องมีรายได้เยอะๆค่ะ ซึ่งเนี่ยมันคือวิธีการคือใครฟังอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยกวนตีนหรือเปล่า <laughs> ขออภัยลืมดูดเสียงอุ้ยกวนอื้อหรือเปล่านะแต่จริงๆแล้วเนี่ยครูทำมาเนี่ยด้วยวิธีการนี้จริงๆก็คือตอนนั้นเนี่ยครูทำธุรกิจออนไลน์ไปด้วยแล้วครูก็ เอ่อทำอสังหาริมทรัพย์ไปด้วยควบคู่กันซึ่งมันสนับสนุนกันได้ดีมากเพราะว่ารายได้จากการขายออนไลน์แต่ละเดือนเนี่ยมันก็สูงอยู่ก็เลยทำให้ธนาคารเขาประเมินพิจารณารายได้ของครูเนี่ยเขาก็เลยอนุมัติให้กู้ซื้อบ้านได้เรื่อยๆนะคะแล้วก็ใช้วิธีการกู้แยกกันนะคะระหว่างสามีครูกับครูนะคะก็ไม่ได้ทำการกู้ร่วมเพราะว่าไม่งั้นหลังนึงเนี่ยเขาจะนับทั้งสองคนเลยก็ให้ใช้ชื่อแยกกันนะคะคุณรู้ไหมว่าเทคนิคแบบนี้นะคะ หลายๆคนเขาเอาไปขายอยู่ในคอร์สที่แบบแพงๆมากเลยนะหลายหมื่น แต่ว่าครูก็ทำมาได้แล้วครูก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ ที่แบบ บอกกันไม่ได้มันไม่ใช่มันก็บอกกันได้เพราะว่าทุกคนสามารถที่จะทำธุรกิจบ้านเช่ามันเหลือเฟือมากมันไม่ใช่ว่าเราทำแล้วคนคนอื่นมาทำแข่งเราแล้วอุ้ยเดี๋ยวเราไม่มีคนปล่อยเช่าไม่ได้ไม่มีคนเช่าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะทุกคนสามารถเข้ามาทำได้ด้วยกันหมดเลยแล้วครูก็อยากที่จะให้ทุกๆคนที่สนใจเนี่ยได้มีข้อมูลในการที่จะตัดสินใจในการที่จะไปพิจารณาว่ามันเหมาะกับคุณไหมนะคะคุณสามารถเริ่มต้นได้ไหมทำได้ไหมโดยที่ไม่ต้องปิดกั้นตัวเองจากการที่แค่ว่าคุณไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนครูก็เลยได้เอาข้อมูลพวกนี้แหละค่ะมาบอกคุณที่หน้าเพจถ้าเกิดว่าคุณได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะแล้วก็ใครที่อยากได้คลิปดีๆแบบนี้อยากได้ข้อมูลดีๆแบบนี้อีกก็กดไลค์เพจหรือว่ากดติดตามเพจครู บีลีฟ เอาไว้นะคะเพื่อที่ว่า Facebook เขาจะได้รู้และเขาจะได้ส่งคลิปจากครูเนี่ยให้กับคุณอีกในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้ครูลาไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะอ่าลืมบอกไปข้างหลังนี้เป็นวิวบ้านครูเองนะคะนี่เป็นระเบียงจากห้องนอนใหญ่ซึ่งข้างหลังนี่เป็นวิวภูเขานะคะทุกคนโอ้โหวิวบ้านครูเป็นวิวภูเขานะคะ <laughs> ขี้อวดอะคนขี้อวด มีดีก็อยากจะมาอวดอยากมาแบ่งปันเพื่อนๆนิดนึงว่าเออวิวดีๆทำเลดีๆแบบเนี้ยคุณสามารถที่จะ มาชมได้ที่เพจครูบีลีฟเนี่ยแหละค่ะมีให้คุณเยอะๆเลยนะคะสำหรับวิวดีๆอากาศดีๆนะคะก็ที่นี่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะใครที่สนใจนะคะที่เที่ยวเชียงใหม่เวลาครูไปเที่ยวครูก็จะถ่ายคลิปมาฝากด้วยนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ